ทั้งคู่เจอกันได้ยังไง
ไปรู้ได้ไงไม่รู้ว่าโสดโสด
โอ้โหเป็นไงเป็นไงตอนนั้น
อ๋อ
โอ้โหตลาดแตกเลยตอนนั้นคือคือข่าวแบบข่าวแพร่สะพัดไปอย่างเร็วมาก
จิ้มโสดแล้วอย่างเงี้ย
จิ้มโสดจิ้มโสด
โอ้
โอ้โห
ย
พาไปเจอพ่ออะไรเงี้ยกับโดนพ่อเทกับโดนพ่อเทกลับมาอีกรอบจบ
อืม อืม พ่อบอกคุณเป็นใครผมยังไม่รู้จักคุณเลย
จริงๆอ่ะ
โอ้
เฮ้ยประตู
ย
ประตูวิเศษ
ไปไหนก็ได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
ประตูไปไหนก็ได้
ทุกอย่างแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยอะใครเป็นคนที่เป็นคนมีระเบียบในบ้าน
ไม่มีสักคนไม่มีสักคน
คนไหนโซล่าคนไหนลูน่า
ผมโซล่าครับ
หนูรู้แน่ค่ะ
สลับช่วงช่วงเดือนแรกๆจะเป็นลูน่าร้องบ่อยร้องงอแงบ่อย
โอ้ หาวแล้วลูก
อ๋อหาว